กล่อง ECU Shop ผลิตยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เฟสสองของ ECU Shop กันแล้วนะครับ ที่นี่นะครับเอาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเข้ามาใช้งานร่วมกันกับกระแสไฟฟ้าปกตินะครับ และกระแสไฟฟ้าที่ได้จากเจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะต้องเข้าที่อินเวอร์เตอร์ที่เราผลิตและสร้างขึ้นมาเองนะครับ เพื่อมาใช้กับโรงงานของเราโดยเฉพาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในโรงงานครับว่าเทคโนโลยีที่เราใช้ผลิตกล่องเพิ่มสมรรถนะให้รถคุณเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่เราใช้เครื่องจักรนะครับ ประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ลงบนแผ่น พี ซี บี นะครับ มันสามารถวางอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วนะครับทำให้เราสามารถผลิตสินค้าดีๆ คุณภาพสูงได้จำนวนหลายๆ ชิ้นต่อวันเลยนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราวางตัวอุปกรณ์นะครับ เข้ากับบอร์ด พี ซี บี เรียบร้อยเลยนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่เราใช้ reflow ตัวน้ำยาตะกั่วนะครับ เข้าไปผสานระหว่างขาของอุปกรณ์กับแผ่น พี ซี บี นะครับผม อ่ะครับผมผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่า ซี พี ยู ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นขนาดเล็กขนาดไหนนะครับ ขามันเล็กมากๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพมันสูงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันหาไม่เจอแน่นอนว่าขาไหนช็อตหากันนะครับ เราเลยต้องใช้กล้อง macro นะครับซูมเข้าไปเพื่อตรวจเช็คนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบอุปกรณ์ทั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นใหญ่นะครับ เครื่องจักรนะครับไม่สามารถวางอุปกรณ์ลงไปบนแผ่น พี ซี บี ได้นะครับ เราจะต้องใช้คนประกอบนะครับผม ซึ่งในหน้าที่นี้นะครับเราจะต้องใช้พี่พนักงานที่เป็นพี่ผู้หญิงครับ สาเหตุนะครับเขาจะมีความละเอียดและมีความรอบคอบนะครับในการติดตั้งอุปกรณ์ลงไปในแผ่น พี ซี บี นะครับผม ห้องนี้นะครับเป็นห้อง พี ซี บี เอ Test นะครับ เป็นห้องที่เราใช้ลงโปรแกรมให้กับบอร์ดที่เราสร้างขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ห้องนี้เนี่ยเราจะป้อนสัญญาณเข้าไปให้กับตัวบอร์ดเนี่ยให้มัน run การทำงานเหมือนอยู่ในรถจริงๆเลยนะครับผมครับ เดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์นะครับว่า สินค้าชิ้นนี้มีปัญหา เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่อง test จะบอกว่ามันผ่านไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ อ่าเรียบร้อยครับผมขึ้น Error นะครับ ก็คือสินค้าชิ้นนี้ คิว ซี ไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าทุกตัวผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดมาเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราได้สินค้าที่ผ่านการลงโปรแกรมแล้วก็ คิว ซี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาปั๊มขึ้นรูปใส่โมลกันนะครับ ก็โดยโมลที่เราใช้นะครับ เรามีทีม อาร์ แอนด์ บี นะครับ ที่เขาออกแบบหน้าตาโมลนะครับ ให้ product เนี่ยดูสวยงามนะครับ น่าใช้ แล้วก็ ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปด้วยตัวเองนะครับ แล้วถึงจะมาปั๊มขึ้นรูปที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการขึ้นรูปของสินค้ากันเลยครับผม ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือโมลที่เราขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของการที่เราจะนำสินค้าพวกนี้นะครับ ไป test กับรถจริง วิ่งใช้งานจริง ก่อนส่งไปขายให้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราดูขั้นตอนการผลิตกล่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้ากันนะครับ มัน มีวิธีการผลิตยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ ก็คือขั้นตอนการตัดสายไฟนะครับ เราจะมีเครื่องตัดสายไฟที่สามารถทำให้สายไฟทุกเส้นที่เราตัดเนี่ยเข้ากันแบบเป๊ะๆแม่นยำได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ชุดสายไฟมาแบบนี้ครับทุกคน ข้อต่อและข้อแต่ละข้อต่อเนี่ยก็จะมีระยะห่างตรงตาม spec sheet ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับผม ตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้ย้ำ pin สายไฟนะครับ ยังไม่ได้เข้าปลั๊ก เดี๋ยวเราไปย้ำ pin กันเลยครับผม ข้อดีของการที่เราใช้เครื่องเนี่ย มันจะทำให้เราย้ำได้เร็วกว่า ย้ำได้สวยกว่า และก็ย้ำได้แข็งแรงกว่านะครับผม พูดแล้วมันไม่เห็นภาพครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองย้ำ pin ให้ดูนะครับ ย้ำด้วยคีมปกตินะครับ กับย้ำด้วยเครื่อง crimp นะครับ เดี๋ยวดูว่าอันไหนเนี่ยมันจะยึดสายไฟเข้ากับ pin ได้แน่นกว่ากันนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูเลยครับ อันนี้สายไฟชุดสีเหลืองย้ำด้วยคีมครับ อันนี้ย้ำด้วยเครื่อง crimp นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบจากสายไฟที่ย้ำด้วยคีมก่อนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า มันจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ โอเค อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราดึงชุดสายสีเหลืองแล้วนะครับ ที่ย้ำด้วยคีมนะครับ ได้ หนึ่งจุดสามห้า กิโลนะครับ อันนี้คือน้ำหนักที่มันรับได้สำหรับการย้ำด้วยคีมปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าย้ำด้วยเครื่องคีมนะครับ จะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับผม อ่ะ โอเค เริ่มเลยครับ อึ๊บ หูแน่นกว่าจริง อืม อ่ะ โอเคครับ นี่คือสายไฟที่ย้ำด้วยเครื่องคีมนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ทั้งหมด หก กิโลครับทุกคน โอเคครับ หลังจากที่เราย้ำพินกันเสร็จนะครับ เราก็จะเอาชุดพินเนี่ยเสียบเข้าหลังปลั๊กได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สายไฟมันแน่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่อง test กันนะครับ ว่ารูปแบบของสัญญาณเนี่ยมันทำงานตามปกติไหมนะครับผม อ่ะครับผม ตอนนี้ชุดสายไฟตรงรุ่นของเรานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทีเนี้ยเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคุณภาพของสายไฟตรงรุ่นที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมันดีจริงไหม เราเลยต้องสร้างเครื่อง simulator test ขึ้นมานะครับ เพื่อเช็คว่า ข้อต่อสายไฟแต่ละข้อเนี่ยมันมีคุณภาพที่สูงจริงไหมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจได้เลยว่าสายไฟตรงรุ่นทุกเส้นนะครับ ผ่านการตรวจสอบอย่างมาตรฐานมาหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมเชื่อว่าใครที่ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้ว คงจะมั่นใจในคุณภาพของสินค้า ECU Shop ที่ผลิตขึ้นมาจำหน่ายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ยังไงฝากช่วยกันแชร์คลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ สินค้าคนไทยนะครับ มาตรฐานระดับโลกแน่นอนครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ